ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในพิธีบูชาข้าวพระ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรทองสาย รัชพงษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรปิยวรรณ เมาลิน และกัลยาณมิตรสุดาพร คุก ส่วนพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรมและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ ในการนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญ และประกอบพิธีวางดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรมาลี ลอเรนเซน ต่อมาในเวลา 22:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น เวลาธรรมกาย คณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาจำนวนกว่า 16 ครอบครัว ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนมิถุนายน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวถึงความสำคัญและอานิสงส์ของพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก จึงอยากให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน และอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงเดือนเดียว จากนั้นสาธุชนทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ